สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ทำการลงทะเบียนนะครับเที่ยวไทยคนละครึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ
Okay. Yeah.
Let's go.
อันดับแรกก็เราจะเลือกใช้เป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ว่าคลิปนี้ผมพาทุกท่านมาดูการลงทะเบียนผ่านคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับอันดับแรกก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี Firefox Google Chrome หรือว่า Edge นะครับ ไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเสร็จแล้วนะครับมาเลือกที่เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ความเร็วความช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่ทุกท่านเลือกใช้นะครับทีนี้นะครับมันจะเข้ามาสู่หน้าเว็บนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีคำว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบตุลาคมหกแปดนะครับเที่ยวไทยคนละครึ่งลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับก็มันจะมีทั้งผู้ประกอบการเป็นประชาชนทั่วไปนะครับครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับประเภทการใช้งานเพื่อดำเนินการต่อไปเป็นประชาชนทั่วไปนะครับเข้าสู่ระบบหมายเลขประจำตัวประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ถ้าเรายังไม่ทำการลงทะเบียนนะครับให้เรามาลงที่การลงทะเบียนก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้าสู่ระบบนะก็คือมันจะเตือนให้เราก่อนว่า iOS App เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ Android App เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ทางนี้หากพบปัญหาในการลงทะเบียนกรุณาลงผ่านเว็บไซต์นะครับผ่านผ่านทางมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับอันนี้ก็เขาเตือนมานะครับเสร็จแล้วนะครับคลิกเข้ามามันก็จะให้เรานะครับข้อกำหนดผู้มีสิทธิ์โครงการเที่ยวคนละครึ่งเกณฑ์มีบัตรประจำตัวประชาชน สอง เป็นบุคคลสัญชาติไทยแล้วก็มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะมาก็รับทราบและลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมาที่ข้อกำหนดและเงื่อนไขอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะครับอยากจะให้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับก่อนที่เราจะทำการยอมรับนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเบื้องต้นก็คือจะมีในช่วงของระยะเวลาดำเนินการก็คือ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะแต่ว่าโดยนักท่องเที่ยวจะลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก็คือเดือนนี้นะครับวันนี้ก็วันที่สี่แล้วเมืองหลักเมืองน่าท่องเที่ยวนะครับอัตราการลดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่เกิน สามพัน บาทเนาะต่อหัวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะอ่านอ่านไปแล้วก็รับทราบนะครับยินยอมต่อมานะครับในหน้านี้นะครับให้เราทำการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แต่ให้เรามาเลือกที่ตัวพศเกิดเราก่อนนะครับ เพื่อจะให้ระบบมันรันไปที่เดือนแล้วก็เป็นวันเป็นวันที่เกิดนะครับ อาจจะงงงนิดนึง เสร็จแล้วก็เมื่อเราทำการลงอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ครบหมดแล้วก็ให้เรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันไหนที่เรา คิดว่ามันต้องแก้ไขนะครับ โอเค ถัดไป ทีนี้เลขที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ครับบ้านเลขที่เราอะไรแล้วก็หมู่อะไรนะครับ ก็กรอกให้ครบ ถัดไป ทีนี้นะครับก็ข้อมูลที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็คือใช้ตรงนี้ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ อ่าโอเคถัดไป เนี่ยครับมันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลอะไรทุกอย่างให้ครบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการทดเขาเรียกว่า ดูให้แน่ชัดว่ามันถูกต้องที่ตามที่เราพิมพ์พิมพ์ไว้หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ตามนี้แล้วก็ยืนยันข้อมูลไปนะครับ ส่วนอีเมลเบอร์โทรศัพท์รหัสผ่าน อันนี้ก็เราต้องตั้งให้ จำได้นะครับ อย่าตั้ง ยากหรือว่าง่ายเกินไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือให้ตั้ง ตั้งแล้วก็จดไว้นะครับ หรือทำโน้ตไว้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการลืมรหัสผ่านนะ ส่วนในเรื่องของอีเมลเนี่ยจะใช้เป็นอีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ เราแล้วแต่เราเลย รหัสผ่านก็แล้วแต่เรานะครับ ก็เขาบอกว่า อย่างน้อยแปดตัวรวมตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขและอักขระเพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ต้องจดไว้นะครับเผื่อลืมป้าย ทีนี้มันก็จะส่งมาที่ โอ ที พี หมายเลขที่ เราได้ทำการ ใส่ไว้นะครับ ก็ให้เราไปเปิดดูนะครับ ไปที่ Gmail ที่เราทำการลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะส่งหมายเลขมาให้เรานะครับ ก็ทำการเอาเลขที่มันส่ง โอ ที พี เนี่ยมากรอกนะครับ อ่าโอเค เมื่อทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้เรามาตั้งรหัสพินนะครับ ระบุ หก หลักที่ต้องการเพื่อยืนยันการ สมัครใช้งานนะครับ ก็ใช้ตามที่เราเคยใช้เลยครับ อ่าเมื่อทำการ ยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปรับสิทธิ์แล้วก็คูปองของแต่ละวันนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา สิทธิ์และคูปองนะครับ นี่เห็นไหมมันจะบอกให้ให้เราเข้าไปรับสิทธิ์นะครับ ว่าสิทธิ์คงเหลือ ห้าทับห้า เนี่ย แล้วก็สิทธิ์รับเงินสนับสนุนค่าที่พัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังใช้ได้นะครับ สิทธิ์รับเงินค่าพัก อ่า สนับสนุนค่าที่พักลดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ตุลา สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีให้แต่ละแต่ละที่แต่ละที่นะ มูลค่าไม่เกิน สามพัน บาทต่อสิทธิ์ ไม่เกิน ห้าสิทธิ์ต่อคนอ่าสิทธิและคูปอง หมวดหมู่การบริการที่พักแต่ละภูมิภาค แล้วก็ร้านอาหารแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันจะมีให้เลือกแบบนี้เลย นะครับ ก็ให้เข้าไปดูนะครับ เมื่อทำการลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะครับ ก็แปลว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ การจองก็เป็นสิทธิ์ รับเงินสนับสนุนค่าที่พัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจองที่ไหนเราก็ เอาคูปองตัวนี้ไปแลกเพื่อจะให้เราได้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนก็รีบลงนะครับ เพราะว่า มันใช้สิทธิ์นะครับในการลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเน็ตใครไม่เร็วนะครับ หรือว่าเครื่องช้าเนี่ยก็จะลงทะเบียนช้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของคนที่เขามาลงทะเบียนเยอะเนี่ยทำให้ระบบอาจจะอืดนะครับ ก็อาจจะทำให้เป็น อุปสรรคในการลงทะเบียนได้นะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการลงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับคลิปวิดีโอก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay. Yeah.
ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวีดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.